หนึ่งรู หนึ่งรูใส่ไหนหนึ่งรูใส่ไหน
มันก็โอเค
หนึ่งรูใส่ไหน
ไปหน่อยมั้ง
เออเอาหนึ่งรูก่อน
น้องตัว
เอ้ยนั่นไม่ใช่หนึ่งหนึ่งรูก่อน no เดี๋ยวก่อนสิ เออเอาหนึ่งรูก่อนหนึ่งรูก่อน เดี๋ยวใจเย็นๆเอาทีละทีอันนะเอาหนึ่งรูก่อนหนึ่งรูใส่ไหนหนึ่งรูใส่ไหน
นี่อะไรนะ
เออ เอาหนึ่งรูอีกไหน อันไหนหนึ่งรูหาสิยังอันนั้นสี่รูโนหนึ่งรูนั่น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 นี่อันไหนหนึ่งรูอยู่นั่นเปล่าอยู่นั่นเปล่าหยิบสิอันไหนหนึ่งรูอันนั้นเปล่านู่นน่ะวงกลมอ่ะ นี่สีอะไร เหลือง อันนี้สีเหลืองนะ เอาสองรูก่อนสองรูอันไหนสองรู
ด
สองรูสองรูอยู่ไหนเนาะอันไหนสองรูนะใส่สองรูก่อนนะสองรูอยู่ไหนสองรูอีกสองรูก่อนสองรูก่อนอันนี้สีเขียว ใส่สีเขียวเข้าไปก่อนเอ๊ะสองรูอยู่ไหนเนาะใส่สีเขียวสองรูอันนี้สีอะไรคะสีอะไร เหลือง โอเค เอาสามรูก่อนสามรูสามรูอยู่ไหนสามรูอยู่ไหน อันนี้สี่รูเอาสามรูก่อนสิ นี่ไง นับสิหนึ่งสองแล้วอะไรสามอ่ะหนึ่งสองสามเอาหยิบก่อน เอาสามลูกก่อนจีเอาสามลูกก่อนจีเอาสามลูกไปก่อนว้ายขาดเลยนะ ขาดนะระวังขาดนะ เอาสามลูกใส่ก่อนเอาใส่สามลูกก่อน ใส่สามลูกก่อนจีสามลูกใส่แล้วสามลูกใส่ยังไง เดี๋ยวสิใส่ทางนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่ใส่สามรูนี่จีเอาใส่เอาสามรูก่อนสองรูสองรูตรงไหนสองรูตรงไหน เออเอาใส่สองรูก่อนใส่สองรูกันเอาวางสิวางก็จะได้ใส่ได้เอาตั้งท่าใส่ก่อนตั้งท่าใส่ก่อน เอา ใส่ให้ตรงรูใส่ให้ตรงรู อีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเอาไปนั่งเถอะไปนั่งดีๆ อ่ะ สองรูอยู่ไหนหาซิเนี่ยโอ้โหอ่ะ เอาสามรูคราวนี้สามรูแล้วอันไหนสามรูอันนี้เปล่า อ่ะสามรูกัน แม่มาลาย สามรูจี เอาสามรู โอ้ยง่วงนอนแล้ววะเซ เปรี้ย